อบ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 มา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 กินหัวอาหารมาอบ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 โอ้อบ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 ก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 บอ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 บกบอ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 บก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 บจ้ากบจ้ากบจ้ากบเอากบไหมแม่เอากบไหมแม่เอากบไหมเอากบไหมครับแม่เอากบไหมครับเอากบไหมครับแม่แม่เอากบไหมครับแม่เอากบไหมเอากบไหมแม่เอากบไหมแม่เอากบไหมแม่เอากบไหมเอากบไหมโอ้ยสวยแล้ววันนี้ต้องถ่ายน้ำแล้ววันนี้ต้องถ่ายน้ำกบแล้วสวยแล้วสวยแล้ววันนี้ต้องถ่ายน้ำกบอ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 บเป็ดเป็ดเป็ดเอาเป็ดไหมครับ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 ไก่ไหมครับเอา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 ไก่ไหมครับ